สวัสดีครับ วันนี้เราก็ ไปหาดใหญ่กัน นะ ไปหาดใหญ่กัน วันนี้เอาเหรียญของหลวงพ่อปานนะครับ รุ่นสร้างมณฑป นะ ก็เป็นเหรียญดีมีประสบการณ์อีกท่านหนึ่งหลวงพ่อปานท่านก็เป็นพระที่ ที่เก่งนะฮะและเป็นพระที่มี คุณาประการกับทางอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะในวัดที่ท่าน นะครับ จำพรรษาอยู่ ท่านสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับวัดสร้างสา ถาวรวัตถุวัดวาอารามเนี่ยโอ้ได้สวยงามและใหญ่โต นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นั้นก็จะมีหลายๆเนื้อนะเพื่อนนะมีเนื้อเงินเนื้อ เนื้อนวะเนื้อทองแดงรมดำอะไรเงี้ยวันนี้ผมว่า น่าจะเป็นเนื้อนวะนะผมดูแล้วเหมือนเนื้อนวะเพราะออกสีชมพูชมพูแต่ผิดถูกยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันเข้ามานะแต่ด้วยภาพ ด้วยกายภาพของเหรียญแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นนวะแต่ใช่ถูกอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันเข้ามาถ้าเข้ามาดูนะครับ แต่ที่เอามาแนะนำก็เพราะว่า หนึ่งอ่ะ เป็นเหรียญที่มันมีประสบการณ์หลวงพ่อปานเนี่ยท่านก็เป็นพระที่เก่งที่ดี นะการได้สิ่งของที่มันมี พุทธคุณมีประสบการณ์เนี่ยที่ผมบอกว่า สภาพเหรียญสวยด้วยเก็บเพื่อนเจอที่ไหนเราต้องนิมนต์เก็บนิมนต์ท่านกลับวัดกลับบ้าน สังคมการซื้อขายพระในท้องที่ตอนนี้นะ หรือการแลกเปลี่ยนพระเครื่องกันผมว่ามัน คึกคักนะ คึกคักนะ ยิ่งสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ท่านนายกสมาคมแล้วก็สมาชิกอุปนายกต่างๆหรือว่า คนที่อยู่ใน สังคมของนะครับ พระบูชาไทยเนี่ยนะครับสมาคมเนี่ย ไปจัดการประกวดพระตามต่างๆจังหวัดอำเภอโอ้โหผมว่ามันนี่สิ่งที่ดีมากเลยนะ สิ่งที่ดีมากเลย เพราะอะไร เพราะคนในพื้นที่เขาจะได้เกิดความเขาเรียกอะไรอะ แอคทิวิตี้ขึ้นน่ะมีความตื่นตัวมีความ นะครับ ในการที่จะเช่าหาพระมีการแลกเปลี่ยนกันนะบางทีบ้านหนึ่งอาจจะมีพระพวกนี้หลายๆคน รุ่นพ่อรุ่นแม่เก็บไว้รุ่นลูกมันอาไปขายเนี่ยคือการสร้างอะไร สร้างการตลาดไง จากสังคมที่มันอยู่ในพื้นที่ เล็กๆอย่างเงี้ยอำเภอจังหวัด เมื่อมันมีการแลกเปลี่ยนกันและเมื่อใน ศูนย์กลางเนี่ย นะที่พันทิพย์เนี่ยหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่มี ร้านเช่าพระแต่ละจังหวัดคือถ้าเป็นได้เนี่ยถ้ามันมีทุกจังหวัดในพันทิพย์พลาซ่าเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดล้านน่ะเป็นพันหลายล้านน่ะแถวนั้นน่ะเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย การแลกเปลี่ยนมันก็จะคึกคัก นะครับเงินมันก็สะพัด ถูกไหม โอกาสที่จะสร้างงานโอกาสที่จะทำให้คนมีรายได้เนี่ยมันก็เยอะ นี่เป็นสิ่งที่ช่วยสังคมเลยนะ ผมชื่นชอบชื่นชมนะครับหลายๆสมาคมนะครับก็ไม่ใช่ว่าแค่สมาคมของ พระเครื่องพระบูชาไทยมันก็หลายๆสมาคมที่จัดการประกวดพระหรือว่า นะมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะนี่ชื่นชมนะครับ ชื่นชม คือการซื้อผ้าขายผ้ามันก็อยู่ในสายใครสายมันนะอ่ะท่านเล่นสายนี้นะ ก็ไปประกวดกับสายนี้ถ้าสายมาทางสายนี้ก็เอาประกวดสายนี้แต่ สิ่งที่ผมอยากฝากก็คือว่า มันจะต้องมีมาตรฐานอันเดียวกันท่านจะมีกี่สมาคมท่านจะมีกี่ สำนักอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะ มาตรฐาน ในการประกวด มาตรฐานในการดูมันก็จะต้องเป็น แบบเดียวกัน ผมนึกว่าทำไมอ่ะทำไมเราไม่จับมือกันอ่ะแต่ละสมาคมแต่ละสมาคม นะ มีแต่คนเก่งๆมีแต่คนมีความรู้ จับมือกันคุยกันเอามาตรฐานที่มันเป็นของดีๆมาไม่ใช่แบบเฮ้ยไปตรวจพระบ้านนี้แล้วไปเจอไอ้สมาคมนี้พอไปเอาไปขายกับสมาคมนี้บอกว่าไม่ได้ปลอมไอ้อย่างเงี้ย เท่ากับว่าถ้าไม่มีมาตรฐานละ นะไม่มีมาตรฐานในการดูกันละ ท่านแตกความคิดละ ตำราที่ท่านเรียนมาครูบาอาจารย์ที่สอนกันมาก็คนละเล่มละ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงอ่ะ นี่มันเป็นผลเสียมหาศาลเลยนะ ถ้ามาอะไรอย่างยึด อีโก้ตัวเองยังยึดคำว่าของกูเก่งของกูแท้ของกูดีอ่ะ บรรลัยเลยนะ ผมจะบอกว่าบรรลัยเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะหลงไม่รู้ดิว่าเพราะอะไรมันอาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้คุยกันหรือเปล่า มาตรฐานมันต้องอันเดียวกัน นะครับการดูพระมันก็ต้องอันเดียวกัน ไม่ใช่เอ้ยสายมึงดูแบบนี้สายกูดูแบบนี้สมาคมมึงดูแบบโน้นสมาคมกูดูแบบนี้ <laughs> กลุ่มกูดูแบบโน้นมึงกลุ่มมึงดูแบบนี้ สรุปแล้วคนที่จะเข้ามาซื้อ เข้ามาเช่า เข้ามาบูชา เข้ามาเรียนรู้เนี่ย เฮ้ยกูจะไปเช่าสมาคมไหนวะ กูจะไปซื้อพระกับใครวะ นะ เพราะนี่ไง ความชิบหายมันก็จะเกิดกับกลุ่มพวกเราคนศึกษาพระเครื่องนี่แหละ คนขายพระเครื่อง นะ แต่ก็มาออกข่าวกัน โอ้โห ทำคลิปทำโน่นนี่นั่นกัน โจมตีกัน ไอ้สายบ้าน ไอ้สายห้าง สายโน่น นะ ด่ากันน่ะ ผมถามว่ามันเกิดขึ้นอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรกันยังไง ผมอายุหกสิบแล้ว ผมก็ยังบอกเฮ้ย ทำไมสังคมเรามันเป็นแบบนี้กันเหรอ คุณไม่มีการยอมรับกันอ่ะ คุณไม่ให้เกียรติกันเลยอ่ะ ผมถามเนี่ย ไอ้คนที่เขาถ้าเขาไม่มีจริง เขาไม่เก่งจริง เขาไม่ดีจริง เขาไม่ประกอบอาชีพที่สุจริตจริงอ่ะ เขาไม่มีเงินหรอกครับ เขาไม่รวยแล้วเขาไม่มีชื่อแบบนี้มาติดตัวมา ยี่สิบสามสิบ ปีอ่ะ มันการสะสมนะ ผมจะบอกให้ คำว่าเซียนพระที่ผมเคยพูดไปในยิปต้นๆน่ะนะ แรกๆที่ผมทำเนี่ย มันต้องรู้จักคำว่าเซียน เซียนคือคนรอบรู้ เราก็ต้องยอมรับเขาสิ เราไม่อยากบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นเซียน เซียนขี้หมูอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบตื่นมาแล้วอยากเป็นเซียนพระอยากจะเก่งเหมือนเขาได้มันไม่ได้ การที่พวกนี้มันต้องเรียนรู้ มันต้องศึกษา มันต้องสะสมประสบการณ์ โอ้โห มาไม่กี่เท่าไหร่ เขาถึงเก่ง เขาถึงรอบรู้ และอีกอย่างสำคัญสุดคือ วัตถุมงคลที่เขามีสะสม มีเก็บ มีอยู่เนี่ย มันมากมายมหาศาล และเขาถึงจะบอกว่า เขาสามารถที่ นะ รู้ทุกอย่าง เพราะเขามีของเยอะ เขาเรียนเยอะ เขาดูเยอะ นี่คือข้อได้เปรียบไง ต้องยอมรับนะครับว่าคนที่เขามีของได้ดูเยอะๆ และเก็บของดีๆเยอะๆเนี่ย แล้วก็ไปโน่นนี่เห็นของเยอะๆ มันได้ประโยชน์มากกว่าเราที่มันมีไม่กี่อันแล้วก็มานั่ง อวดว่าตัวของตัวเองแท้ตัวเองแท้ตัวเองใช่เนี่ย มันใช่ไหมอะนะครับ สำคัญที่สุดน่ะ เราต้องยอมรับตัวเองก่อน เราต้องดูดูแล้วมันไม่ใช่ตามตำรับตำราครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆที่เขาเขียนไว้ให้ศึกษาที่เขาเขียนให้เราดู นะ การดูพระมันดูแค่ตาเปล่ามันก็รู้แล้ว มันดูแค่พิมพ์ไม่ยากนะ มันมันมีกรอบมี เขาเรียกว่า มีกรอบ มีตำรับตำราเขียนให้ว่าให้ศึกษายังไง ไม่งั้นเขาจะมาเรียนกันยังไงอ่ะ ไม่มีตำรา ไม่มีคนสอน ไม่มีคนบอก ไม่มีคนถ่ายทอด นะครับ คิดเอาเองเหรอ นะ ลองคิดแล้วก็ลองพิจารณาตัวเราเองคือตัวเราที่รู้ที่ดีที่สุดถ้าอะไรมันไม่ใช่มันไม่ดีก็อย่าทำมันเลย นะครับอยู่เฉยๆนะดีกว่าเอามาสร้างความขัดแย้งสร้างความวิบัติให้กับองค์กรมัน แล้วเราจะไปค้าขายกับใครอ่ะ เมื่อคนไทยเมื่อกลุ่มของคุณในกลุ่มเดียวกันกลุ่มค้าขายพระเดียวกันคุณยังทะเลาะกันคุณยังด่ากัน ไม่มีความสามัคคีกันเลยอ่ะผมดูคลิปแต่ละคลิปว่าวันนี้ไอ้คนนี้ด่าคนโน้นไอ้คนโน้นด่าคนนี้แล้วบางคนก็ลงจัง นะแม้แต่ไอ้ ติ๊กตรงติ๊กตอกอะไรอย่างเงี้ย เกิดประโยชน์ไหมผมถามอ่ะถามคนทำมันเกิดประโยชน์หรือเปล่า เขาอะรวยเอารวยเอารวยเอาแต่คุณไปด่าเขาแล้วคุณมีอะไรที่มันดีกว่าเขาไหมล่ะถ้าดีกว่าคุณก็เอาทำคลิปออกมานะครับเอามาเผยแผ่ให้คนได้เรียนรู้รู้จักนะครับเปรียบเทียบโน่นนี่นั่นให้เห็น นี่คือประโยชน์ครับไม่ใช่ด่ากันแล้วมันจะเกิดประโยชน์ ดูแคลนกันแล้วมันเกิดประโยชน์มันไม่ใช่ประโยชน์เลย วงการมันก็จะด้อยลงด้อยค่าลงแทนที่เราจะเปิดตลาดไปต่างประเทศ นะให้คนอื่นเขารู้จักพระเครื่องเมืองไทยขายของได้คนมีก็ถ้าท่านของท่านดีแท้ท่านมีแท้ท่านก็ขายได้ ท่านไม่ต้องมานั่งอวดว่าเอ้ยของกูแท้ของมึงไม่แท้ของกูปลอมของกูแท้ถ้าของท่านดีเหมือนกัน มันก็ไปได้เหมือนกันหมดแหละครับอยู่ที่ไหนก็ขายได้หมดแหละ นะ คือมันต้องพิสูจน์กันให้ได้ไงมันต้องจบกันให้ได้อย่ามาทะเลาะกันด้วยความที่แบบว่ามึงก็ใช้สื่อกูก็ใช้สื่อ แต่ผมเห็นดูสื่ออีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ได้มาโจมตีใครเลย มีแต่ขี้กระจอกขี้กับพวกที่แบบ นะอวดรู้อวดดีอวดเก่งทั้งนั้นแหละที่ไปด่าเขาไปว่าเขาอีกกลุ่มทั้งฝั่งทั้ง ที่เขาเป็นเซียนใหญ่ที่เขารู้จักที่มีของเยอะๆเอามาให้เขาไม่ไปด่าไปว่าใครเขาไม่ได้สนใจเลย นี่เขาเรียกว่าเขาให้อภัยทานคุณ นะเขาให้อภัยทานคุณ นะครับ เขาสูงกว่าเราหมายว่าเขาสูงกว่าพวกคุณที่ไปด่าเขาไปว่าเขา นะ เขาบรรลุแล้ว เขาถึงรวยไงไอ้คนไปด่าไปว่าเขาน่ะจนเอาจนเอาแย่เอา นะ โอเควันนี้มาดูนะครับดูเหรียญที่ผมบอกว่าเออมันน่าจะเป็นนะนะ ผมชอบนะผมชอบเหรียญอย่างเงี้ยสวยดีคมชัด นะเพื่อนๆเห็นไหม มันมีความคมชัดมันมีความแบบ ผิวนี่โอ้โหตึงเปี้ยเลยอย่างเงี้ยเพื่อนๆเจอนิมนต์กลับวัดนิมนต์กลับบ้าน แล้วผิวผ้านะเห็นไหมมันจะออกสีชมพูชมพูไง ก็เลยว่าเออมันน่าจะเป็นนวะหรือเปล่าเห็นไหมเห็นไหม ออกชมพูชมพู นะครับ และเหรียญเขาเห็นไหมสวยเรียบร้อยเห็นไหมครับ เพื่อนๆเจออย่างนี้นะ ถึงจะเป็นหลักร้อยพันต้นก็นะครับ เก็บเลยนะครับ ราคาต่อไปผมว่ามันต้องนะมีราคามีอะไรนะเพราะหนึ่งสภาพมันสวยสอง เป็นพระอาจารย์นะครับที่มีชื่อนะทันหลวงพ่อปลุกเสกอย่างเงี้ย มีประสบการณ์ด้วย นะครับ ก็เก็บนะเก็บเพื่อนแล้วมันมีราคาคือนวะไงถ้าเป็นเนื้อนวะราคามันก็จะดีกว่าราคาของเหรียญทองแดงทั่วไป นะเนี่ย แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ สวัสดีครับ